กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆผมที่อยู่ในช่วงครบรอบ 2 ปีของตัวเกม ก็มาดูก่อนว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวเกมจะมีการอัปเดตกิจกรรมอะไรกันบ้างที่น่าสนใจผมแล้วก็วิธีการทำกิจกรรมแต่ละอย่างต้องทำอย่างไรก็มาดูกันเลย มาเริ่มอย่างแรกเลยกับกิจกรรมที่อัพบนเพจหลักของ Call of Duty Mobile Thailand ผมที่อยู่ในหน้า Facebook ครับผม ตอนนี้ใน Facebook เนี่ยจะมีกิจกรรมเนี่ยหลักๆให้เราเนี่ยสามารถเล่นกันได้อยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยผมก็คือกิจกรรมอุ่นเครื่องนับถอยหลังฉลอง 2 ปี วาดภาพเติมให้กับโคดี้ผม ก็แน่นอนว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยเราก็จะทำการวาดภาพเติมจากเลข2เนี่ยให้เป็นภาพที่สวยงามมากขึ้นใครวาดเสร็จแล้ว อย่าลืมเข้ามาแชร์กันด้วยผมในส่วนของเพจหลักในฟอรัมใน Facebook เท่านั้นนะผมใครที่ได้รับเลือกจะได้รับในส่วนของรางวัลเป็น iPad Air 4 ผมทั้งหมด 2 เครื่องด้วยกันนะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในเพจหลักเช่นกันนะผมกับ Hall of Fame อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแชร์ของตัวเกมรายละเอียดเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านได้ในเพจหลักของรางวัลก็ยังคงแจกในส่วนของ iPad Air 4 รวมถึงของรางวัลอื่นๆที่เป็นของ Limited Gift Voucher ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมในเพจหลักกันด้วย เอาล่ะคราวนี้เนี่ยเราก็กลับมากิจกรรมภายในตัวเกมกันบ้างเลยครับผมหลักๆที่เป็นกิจกรรมเมนหลักเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 กิจกรรมครับผมกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือแก้ไขปริศนาวันครบรอบแล้วก็รับของรางวัล epic ไปเลย หลักๆก็คือตัวเกมเนี่ยเขาจะให้ในส่วนของภารกิจที่เราเนี่ยสามารถทำได้เป็นภารกิจประจำวันมาผมพอทำไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของตัวแต้ม M นั่นเองครับผมซึ่งตัวแต้มตัวนี้จะเอามาแลกในส่วนของการปลดล็อกของรางวัลต่างๆ ตัวช่องเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 18 ช่องด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราสามารถปลดล็อกได้หมด ก็จะสังเกตว่าจะมีของรางวัลทางด้านขวามือผมของรางวัลใหญ่สุดของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแบตเตอรี่ใน skin ระดับ epic นั่นเองครับผม ก็ง่ายๆว่าวันหนึ่งเนี่ยหรือว่า 2 วันเนี่ยปลดได้ประมาณ 1-2 ช่องด้วยกันนะก็ค่อยๆปลดมาเรื่อยๆแล้วกันนะ กิจกรรมถัดมาผมกิจกรรมที่ 2 การเฉลิมฉลองอันแสนหวาน กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีแบ่งแยกหลักๆเนี่ยที่เราสามารถทำได้ทั้งหมด 2 ส่วนที่ต้องหากันนะผมก็จะมีหาจดหมายและก็หาก้อนเค้ก โดยในส่วนของรางวัลหลักที่เราจะสามารถได้รับครับผมก็แน่นอนว่าเป็นปืน Arctic .50 ลายใหม่ที่โคตรสวยผมลายหมาป่าคำราม เอ้ย บอกเลยว่าใครอยากได้ปืน snipe epic ฟรีๆผมก็อย่าลืมมาร่วมทำกิจกรรมตัวนี้กันได้นะ โดยสำหรับวิธีการหาจดหมายแล้วก็หาเค้กเนี่ยเราสามารถหาได้ทั้งในโหมดของ MP และโหมดของ BR ในส่วนคำแนะนำเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ มาเริ่มกันจากสำหรับคนที่อยากจะหาเค้กก่อนเลยผมพี่ลิงเนี่ยก็แนะนำว่าเล่นในโหมดของ MP ผมกดมาที่โหมด Arcade สังเกตว่ามันจะมีในส่วนของโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Get the Cake ครับผมโหมดนี้เนี่ยก็คือโหมดที่เราเนี่ยจะเอาไว้ฟาร์มเค้กนั่นเอง โดยโหมดนี้เนี่ยก็คือโหมด 10 vs 10 นั่นเองครับผมแต่เพิ่มเติมก็คือในแผนที่เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวบอลลูนนะผมถ้าเกิดว่าเราสามารถยิงบอลลูนลูกโป่งแตกก็จะ drop ในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นเค้กของตัวกิจกรรมตัวนี้ให้ตัวของบอลลูนหรือว่าลูกโป่งเนี่ยจะกระจายอยู่ทั่วแผนที่เลยครับผมก็เรียกได้ว่าต้องเดินหากันนิดนึงช่วงแรกของการเล่นเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าพยายามวิ่งแล้วก็เก็บก้อนเค้กก่อนเป็นอันดับแรกจะดีที่สุดนะโดยใน1วันเราสามารถเก็บเค้กเนี่ยได้สูงสุดทั้งหมด 20 ก้อนด้วยกันถ้าเกิดว่าใครเล่นดีๆตาหนึ่งเนี่ยก็ครบ 20 ก้อนได้เลยผมก็วิ่งเก็บวิ่งเก็บเอาเป็นอันดับแรกนะเพราะว่าต้องแย่งกันนิดนึงนะเพราะว่าคนเยอะมากๆในการแย่งของ และเมื่อเราเนี่ยได้ก้อนเค้กมาแล้วผมเราจะใช้ก้อนเค้กเนี่ยในการตกแต่งเค้ก Happy Birthday 2 ปีของตัวเกมนั่นเองครับผมพอได้มาปุ๊บเนี่ยก็กดไปที่การตกแต่งปุ๊บ สังเกตว่ายิ่งเราเนี่ยได้ก้อนเค้กมามากเท่าไหร่ตัวเค้กเนี่ยพอเราตกแต่งปุ๊บเนี่ยก็จะยิ่งประกอบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเท่านั้นและเมื่อเราเนี่ยประกอบครบทั้งหมด 100 ชิ้นด้วยกันนะผมก็จะปลดล็อกตัวปืน Arctic .50 ให้โดยอัตโนมัติก็เรียกว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยใช้เวลาในการเล่นเนี่ยประมาณ 5 วันเท่านั้น ถัดมากับการหาในส่วนของไอเทมจดหมายผมจดหมายเนี่ยแนะนำว่าให้ลงในโหมดของ Battle Royale ผมโดยในแต่ละเมืองเนี่ยมันจะ drop ในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นเค้กกับตัวบอลลูนนะผมก็จะกระจายอยู่ตามเมืองต่างๆก็จะมีได้ตามนี้หลักๆที่เราจะเจอกันนะผมก้อนเค้กนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 เมืองตามแผนที่พี่ลิงเนี่ย mark เอาไว้เลยผมก็สามารถลงไปแล้วก็หากันได้ มาเริ่มกับเมืองแรกเลยผมกับเมืองไฮแจ็คเก็ตหรือก็คือเมืองเรือนั่นเองครับผมก็ให้เราเนี่ยโดดมาบริเวณที่เป็นเรือผมตัวก้อนเค้กเนี่ยจะอยู่บริเวณที่เป็นหน้าเรือและก็ท้ายของตัวเรือก็สังเกตได้ตามภาพนี้เลยผมหลักๆของเราเนี่ยก็แน่นอนว่าพอเราทำการยิงในส่วนของตัวบอลลูนแตกก็จะ drop ในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นจดหมายหรือว่ายิงเค้กแตกปุ๊บเนี่ยก็จะ drop ในส่วนของไอเทมที่เป็นของรางวัลต่างๆที่เป็นตัวก้อนเค้กครับผมหลักๆก็จะสามารถตามนี้ได้ก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์เมื่อยิงเค้กไปแล้วเนี่ยก็จะประกอบเป็นพลุฉลองครบรอบ 2 ปีของตัวเกมให้นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมยิงเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บจดหมายกันด้วยนะต้องเข้าไปแล้วก็กดอ่านเท่านั้นนะผมถึงจะสามารถรับในส่วนของจดหมายที่เป็นอีเวนต์ได้ถ้ายิงแล้วไม่กดอ่านก็ถือว่าไม่ได้ในส่วนของตัวไอเทม quest นั่นเองนะก็ต้องระวังในส่วนนี้นิดนึง ถัดมากับเมืองที่2ครับผมเอสตาเทที่อยู่บริเวณที่เป็นตอนเหนือของแผนที่ก็แน่นอนนะผมสำหรับเมืองนี้เนี่ยก็จะมีก้อนเค้กให้เราทำการเก็บได้ผมประมาณ2ก้อนด้วยกันนะผมก็ค่อยๆเดินหาก็ได้ผมก้อนนึงเนี่ยจะอยู่บริเวณลานหน้าบ้านแล้วก็อีกก้อนนึงเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตึกอีกตึกหนึ่งที่อยู่ข้างๆก็เดินหากันได้แบบ easy easy เลยนะแล้วก็อีกก้อนนึงก้อนที่3ถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดเนี่ยจะอยู่บริเวณที่เป็นใกล้ๆสระน้ำครับผมก็ค่อยๆเดินหาไปเรื่อยๆก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ชินทาง ถัดมากับจุดที่3ครับผมกับเมือง Asylum ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ2ก้อนนะผมก้อนแรกเนี่ยจะอยู่ในบริเวณที่เป็นส่วนด้านหลังนะผมก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยผมถ้าเกิดว่าบินบนฟ้าอาจจะมองไม่เห็นนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะแล้วก็อีกก้อนนึงเนี่ยจะอยู่ในบริเวณที่เป็นตัวอาคารหลักตรงกลางเลยผมก็สามารถเข้าไปเดินแล้วก็เก็บรับในส่วนของตัวเค้กและจดหมายกันได้ จุดที่ 4 กับเมือง River Town ผมตรงกลางแผนที่เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่บริเวณที่เป็นลานกว้างครับผม ก็ให้เราเนี่ยโดดลงมาแล้วก็ทำการเก็บในส่วนของตัวเค้กทันที อันนี้ก็จะมองหาง่ายนิดนึงนะ แล้วก็จุดสุดท้ายผมกับนุกทาวที่เป็นเกาะแยกอยู่ทางด้านซ้ายมือของแผนที่ผมตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่บริเวณที่เป็นลานกว้างเลย อันนี้เนี่ยเดินไปเดียวเนี่ยก็เห็นชัดเจนได้ง่ายมาก ก็อย่าลืมวิ่งแล้วก็เก็บเค้กกันด้วยนะ โดยสำหรับใครที่ได้จดหมายเข้ามาแล้วผมก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามาดูเลย ในจดหมายเนี่ยมันจะมีส่วนของจดหมายเนี่ยบอกเลยว่าหลายช่องมากๆแล้วก็สามารถเข้ามาอ่านเอามาดูกันได้ ผมบอกเลยว่าแต่ละอย่างนี่มีโคดี้ด้วยผมแล้วก็มีคนอื่นๆหลายคนเนี่ยพิมพ์จดหมายอันด้วยนะก็ในส่วนของจดหมายนี้มันจะมีในส่วนของกิจกรรมอีเวนต์พิเศษสังเกตได้ง่ายๆว่าจดหมายที่มีไหนที่เป็นกิจกรรมจดหมายอีเวนต์ครับผมมันจะมีในส่วนของตาสัญลักษณ์ที่เป็นตัวของขวัญ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยรอบๆจดหมายเนี่ยมันจะมีเหมือนกับตัวไอคอนที่กระดิกกระดิกอยู่ผมให้เราทำการกดไปที่บริเวณที่เป็นไอคอนตรงนั้นเราก็จะรับในส่วนของรางวัลที่เป็นเพิ่มเติมทั้งหมด4อย่างด้วยกัน อันนี้เนี่ยก็ต้องย้ำก่อนว่าอยู่ที่ดวงของผู้เล่นแต่ละคนว่าตอนที่เราโดดฟาร์มเนี่ยเราจะเจอจดหมายพิเศษด้วยหรือเปล่าครับผมอย่างที่2เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว calling card ครับผมที่เป็นลายใหม่สุดเฟี้ยว อันที่3ครับผมอยู่ระหว่าง91ถึง120ก็จะ drop เป็นอันที่112ครับผม แล้วก็อันสุดท้ายผมก็จะเป็นในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ที่ดวงแต่ละคนว่าตอนเราเล่นเปิดหาจดหมายเนี่ยเราจะเจอในส่วนของตัวไอเทมโบนัสหรือเปล่านะถ้าเจอเร็วก็เร็วผมเจอช้าก็ฟาร์มช้านิดนึง กิจกรรมถัดมาผมแรกในส่วนของอาวุธพิเศษ PP19 รายประจำครบรอบ2ปีผมที่เคยมีกิจกรรมให้เราเนี่ยทำการเลือกโหวตก่อนหน้านี้กันได้ผมโดยการที่เราจะสามารถแลกปืน skin กระบอกนี้ได้เราจำเป็นจะต้องเก็บในส่วนของตัวไอเทมพิเศษผมที่เป็นตัวตรา CODM ก่อนซึ่งสำหรับเจ้าตราตัวนี้เนี่ยตัวเกมก็มีกิจกรรมให้เราเนี่ยสามารถเก็บได้หลายทางมากๆก็จะมีตามนี้ วิธีแรกครับผมง่ายที่สุดเลยก็คือล็อกอินรายวันผมทุกๆวันเนี่ยให้เรากดเข้ามาที่หน้าฉลองครบรอบ2ปีเนี่ยทางด้านซ้ายมือจะให้เราสามารถกดรับล็อกอินได้วันหนึ่งเนี่ยก็จะได้1ชิ้นไปเลยแบบฟรีๆวิธีที่2ผมตัวตรานี้เนี่ยจะแจกในส่วนของภารกิจต่างๆโดยจะมีการแซมเข้ามาในภารกิจอย่างเช่นอาวุธสังหารเนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่3ผมก็จะได้ทั้งหมด2ชิ้น ภารกิจที่เอาตัวรอดในโหมดของ BR เนี่ยก็สังเกตว่าก็จะมีให้แจมมาอีก2ชิ้นด้วยเหมือนกันนะผมภารกิจสายฟ้าฟาดก็จะมีแจมให้อีก2ชิ้นภารกิจลูกซองปีศาจก็จะมีแจมให้อีก2ชิ้นรวมทั้งหมด8ชิ้นที่อยู่ใน quest ราย season และถัดมากับวิธีที่3ครับผมให้เราเนี่ยกดเข้ามาที่ร้านค้าสีครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาบริเวณที่อยู่ข้างล่างสุดเลย สังเกตว่าก็จะมีในส่วนของตัวตราฉลองครบรอบ 2 ปีเนี่ยวางขายให้อยู่เราสามารถซื้อได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 5 ชิ้นด้วยกันนะผมก็เรียกได้ว่าใครที่ขาดเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆก็สามารถมาหาซื้อได้ในร้านค้านั่นเองเนาะ และสำหรับใครที่เริ่มทำกิจกรรมมาตั้งแต่ในวันแรกๆครับผมตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยก็จะสามารถสะสมตัวตราเนี่ยแลกได้ก็จะครบพอดีในช่วงนี้ผมก็แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในปืน epic สุดสวยที่แจกให้เฉพาะ limited ครบรอบ 2 ปีเท่านั้นใครที่พลาดแล้วก็จะพลาดเลยนั่นเนอะใครที่มาทำช้าผมไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเริ่มทำตั้งแต่วันที่ 1 ตอนนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำทันอยู่นั่นเอง และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดครบรอบ 2 ปีของตัวเกมแจกหนักแจกจัดเต็มครับผม และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ